เริ่มต้น
หอม
อ่าผักลง
ผักลงก่อนผักสองอย่าง
นี่ วันนี้ มาร้านเฮียเอ้อฮะ ตีสี่เกือบตีห้ามาดูเมนูลาบของซอ อ่า เริ่มจากอะไรฮะตับ
อ่าคั่วตับก่อนเอาตับใส่ด้วยเอาตับใส่ด้วยแต่จะได้มีแบบว่าดูน่ากินหน่อยมันลาบอย่างเดียวมันจะ
อ๋อคั่วตับก่อน อ่า ใช่
ดูล้น
หมูนี่หมูนี่กี่โลฮะเนี่ยสั่งมาส่ง
ๆสามโลค่ะ
สามโลส่งเมื่อกี้นี่
จ้ะ
มอไซค์เฮียขี่รถไป ตลาด
ใส่ตับสักครึ่งโล
อืมนี่ประมาณนี้อ่ามาก่อน นี่เอาเริ่มต้นเลยนะ <laughs> ตีสี่สี่สิบฮะ ตับเริ่มดำเนินการ เดี๋ยวหกโมงขายได้ <laughs> อันนี้น้ำน้ำน้ำซุป
น้ำซุป
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแหละใส่ไปหน่อย อ่าเดี๋ยวเราก็จะคั่วตรงนี้ฮะ อืม ตั้งละคั่ว
ตับอ่ะ
อืม ขึ้นก่อนครับ สุกได้ที่ก็เอาตับครึ่ง
สุกมากก็ไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะ
อืม
เดี๋ยวมันจะแข็ง
ไม่ไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะเอาพอหวานหวานหวานหน่อยสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราก็
หมูลง อืม
ใส่เกลือนิด ยาก สุกยากกว่าไก่
อ๋อ ก็จะมีสลับสับเปลี่ยนกันลาบหมูลาบไก่อย่างนี้ฮะ
แต่ส่วนมากจะไก่
ส่วนมากจะไก่
ไก่ จะไก่มากกว่าหมู
เพราะหมูแพง
<laughs>
แพงนะหมูแพง
อ่าหมูต้นทุนเท่าไหร่นะเนี่ย
หมูเนี่ยสาม
สามโล
สามโลแล้วจะห้าร้อยอ่ะ
ไก่สามโล ร้อยแปดสิบตีก็สองร้อย
อ๋อ
โอ้โหคนละไก่กันลิบเลยนะ ปรุงไม่ได้ได้รสเลย
แล้วเสร็จแล้วอ่า เห็นซ้อบอก ขึ้นมาแล้วร้อนนี่เอาเข้าต้องเอาข้าวคั่วลงก่อน
ใช่มันจะได้ ข้าวโพดจะได้ละลาย
อ๋อ
แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นแป๊บนึง
เนี่ยก็เออ
แล้วค่อยมาปรุง
ต้องรอให้เย็นเนาะ
เพราะว่า เพราะว่ามันมันจะไม่ปรุงแล้วไม่รู้รสเพราะมันร้อน
ไม่งั้น เปล่าแล้วเดี๋ยวพวกผักมันจะสุกเกินไปด้วยนะร้อนๆอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วค่อย
แต่ก็ลงไม่ลงไม่ได้เลย
นี่ฮะ นี่ตำ
ไปลงตอนนี้
เฮียเฮียบอกว่าตำจริงๆอ่ะคือข้าวคั่วนี่
ต้องใส่ร้อนๆเลย
อ๋อ
คั่วหมูหรือน้ำตกหมูอะไรใส่ร้อนๆมันได้ละลายได้
อ๋อ
เพราะว่าไปใส่ตอนเย็นแล้วข้าวคั่วมันไม่ละลายนะน้ำมันก็ไม่เหนียวแล้วก็มันถึงเป็นเม็ดขอบแข็งๆกรุบๆกลับไปติดปลาย
อ่าใช่คนทำไม่เป็นก็นึกว่ามีอะไรก็ใส่ไปเนาะ
ไม่เป็น ครับ ต้องใส่ร้อนๆอันดับแรกใส่ก่อนเลย คั่วเสร็จข้าวคั่วใส่อันดับแรกก่อนเลย
แล้วค่อยว่ากันนี่จะจะ
อันนี้ถ้าทีหลัง
เรียกว่าให้มันละลายให้มันคลุกเข้าเนื้อหมู
ครับต้องละลายก่อนเข้าเนื้อก่อน ทุกอย่างน้ำตกลาบอะไรพวกนี้ถ้าใส่ข้าวคั่วต้องใส่ตอนร้อนๆ
ครับ อ่าซอพร้อมหมูหมู
มา
เย็นแล้วหมูเย็นแล้ว
ตักใส่ลงไปเลยนะคะ
อ่าตักใส่
ก็จะได้คนเลย
อืม
น้ำไม่ต้องใส่
รอหมูอ่าคลาย
หอมเกิน
เริ่มต้น
หอม
อ่าผักลง
ผักลงก่อนผักสองอย่าง ไปแล้ว
หอมแดง อืม
มะนาว
อ่าน้ำมะนาว
ผมชิมรสก่อนนะ เพราะว่า เป๊ะๆเลย แล้วก็น้ำมะขามเปียก
อ๋อมะขามเปียกด้วย
ใช่ค่ะ
เอาทั้งเปรี้ยวมะนาวเปรี้ยวมะขามเลยเนาะ
ก็คือน้ำตัวนี้มันจะแบบว่าทำให้รสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆนิด
อืม
น้ำมะขามเปียกมันจะ
มันจะนัวนัว
ใช่ค่ะ
มันไม่จี๊ด
ไม่จี
มะขามเปียกนี่ไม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 ่เปรี้ยวจี๊ด
ใส่พริก สองช้อนกำลังดี นิดนึง
อืม ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมาก
แซ่บมาก <laughs> ถูกต้อง น้ำ
น้ำปลา
อ่า แต่เมื่อกี้หนูก็ใส่เกลือไปบ้างแต่ถ้ามาถ้าเราไม่ใส่เกลือใส่ใส่นี่อย่างเดียวแล้วมันจะ
ในในหมูกับตับนี่ตอนรวนมีใส่เกลือไปหน่อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะอ่าคนเลยนะ ลาบหมูมันจะ มันจะกินอร่อยกว่าลาบไก่นะ
มันเป็นไง
มันหมูมันจะอร่อยกว่าไก่ เนื้อหมูมันจะแบบไก่นี่มันจะออกจืดๆนิดนึงเนื้อมันนะแต่เฉพาะเนื้อนะแต่ถ้าเนื้อหมูหนูว่ามันจะออกแบบรสมันจะกลมกล่อมกว่าพวกไก่
อ๋อใช่มัน แต่แต่เอ่อเวลาผมกลับบ้านครูตั๊กนะ ทำลาบนี่ผมต้องบอกให้ใส่ไส้ด้วยนะ ผมชอบกินไส้
อ่ามันจะเป็นไส้หวาน
อ่าใช่
ต้องต้มให้มัน
ใช่
นิ่มๆลองชิมก่อน
ใส่ไส้ใส่หนังอะไรอย่างเงี้ยนะ ครบเครื่อง
เดี๋ยวไม่เปรี้ยวขาดเปรี้ยว
อ่าตอนนี้ปรุงตามชอบ ของร้านเราต้องยังไงฮะแซ่บเลยไหม
ก็รสชาติแบบต้อง
เพราะเขาราดข้าวนี่เนาะ
ใช่อ่ะ แล้วอีกอย่างเขาก็ต้องไปราดน้ำปลาอีก
แล้วเขาใส่น้ำปลาอีก
บางคนก็ยังไม่ได้ชิมหรอกเขาก็ตักพอได้ข้าวปุ๊บเขาก็เอาน้ำปลาราดเลย
อืม
นั่นแหละโอเค เราก็อยากเค็มเยอะเพราะเผื่อบางทีก็ไปใส่น้ำปลาอีก เรียบร้อย
เรียบร้อย นี่ครับ อืมหอมข้าวคั่วหอมมะนาว
จริงๆมันต้องมีพริกทอดโรยด้วยวันนี้วันนี้ผมไม่ได้แต่เขาลืมซื้อเนี่ย
อ่า
เออคนก็ชอบ
ให้หมดเอาให้หมด
คนก็ชอบหอมอีก อืม อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยอาซอยกโชว์ผมขึ้นหน้าปกหน่อย
เดี๋ยวให้หนูล้างมือแป๊บนึง เนี่ย
นี่ครับเรียบร้อยครับลาบหมู นี่ ขอบคุณครับมองกล้องหน่อยมองกล้องผมหน่อย <laughs> ขอบคุณครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เมนู ข้าวแกงของร้านเฮียเออร์ เช้าวันนี้ครับ เสร็จตอนกี่โมงเนี่ยหกโมงยัง
อ่าตอนนี้ยังค่ะห้า
ตีห้าครึ่งเอง
ห้าครึ่งค่ะ
ตีห้าครึ่งพร้อมแล้ว ข้าวอะไรต่างๆก็พร้อมแล้วฮะนี่ เนี่ยวันนี้มีไข่ มีทั้งไข่เจียวทั้งชะอมเนาะ นี่ฮะ
ใช่กาแฟ เมื่อกี้โทรไป บอกปกติเขาจะมาตั้งแต่ตีห้าตีห้าสิบสิบนาที น้องไป แม่ค้ากาแฟ
อืม
นาฬิกาไม่ปลุกแม่ค้ากาแฟ เออตึก
แล้วก็ นี่ครับจับชายนี่เป็นเมนูของวันนี้
เราจะเอาจับชาย ไม่ถูกนะ
เอาเอาที่ขายอะครับนี่อ่า
เอาที่ขายโอเค
นี่ประมาณนี้ ขายอยู่ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบบาท
สามสิบบาท นี่ฮะ ก็วันนี้เดี๋ยว มี เป็นวันที่โดโด้ไปหาหมอ ก็เลยไม่ได้ชวนพี่โดโด้มาชิมที่นี่เดี๋ยวเอาไปชิมปิดคลิปกันที่บ้าน
เดี๋ยวให้ชะอมกับน้ำพริกไปด้วย
อ่า อ่าชะอมน้ำพริก
อันนี้จะกินหมูก็ใส่ถุงแค่เนี้ยเป็นยี่สิบบาท
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่
เท่าไหร่นะฮะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ใช่ค่ะแล้วก็ ไข่เจียว ไม่ได้ใส่ถุงใส่แค่แค่ชะอมกับน้ำพริกวาง
อืม ครับ
วางให้
อืม
ด้วยไหม
เอาลาบหน่อยนึง
ราดหน่อยนึงนะ
นี่ สี่ห้าครึ่งลูกค้าเข้าแล้วครับ
ราดหน่อยพอไหมแค่นี้ พอเนาะ
เอาหอมแดงให้ให้ปูหน่อย
น่าได้เลย
อืม
กินอะไร
คือคือเราขายอย่างนี้คือพร้อมพร้อมให้เขาทานได้เลยนะฮะ
เอาไปเปิด
อ่า อย่างอย่างอย่างนี้สนนราคาประมาณเท่าไหร่ฮะอย่างนี้
อยากเรียนค่ะ สามสิบบาท
สามสิบบาทนะ
ได้ค่ะ
อืม สามสิบบาทตอนนี้ก็ส่งให้ลูกค้าแล้วแต่ละจะราดน้ำพริกราดอะไร
จ้ะ แต่น่าทานมากเลยนะ
ใช่ <laughs> นี่เนี่ยสามสิบบาทฮะ
ค่ะ
อันนี้อาจจะวางตรงนี้
แค่นี้สามสิบเอาน้ำพริกป่ะคะ
เอาเอา
ได้เลยคะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาบไปเลยค่ะ
ได้เองเลยนะ จ้าจ้าจ้า
อืม
กาแฟ
กาแฟด้วยก็เป็นห้าสิบห้าจ้ะ
เนี่ยลูกค้าจะอย่างนี้ซื้อข้าวซื้อกาแฟเสร็จเรียบร้อยพร้อมมูล
มา ใส่น้ำพริกเอาเยอะไหมอ่ะเอาใส่เองเลยใส่เองเลย
นี่อันนี้น้ำน้ำพริกฟรีนะฮะ
ขอบคุณค่ะ น้ำพริกอร่อย
ลูกค้าตักเองน้ำพริกอร่อยใช่ไหม
อร่อย
เดี๋ยวต้องเอาไปชิมนะฮะ <laughs> นี่ยืนยืนยันโดยลูกค้าตัวจริงเปิดประเดิมรายแรกด้วยด้วยซ้ำหกโมงครึ่งไอ้ตีห้าครึ่ง
ลูกค้าประจำ
อ๋อน้ำพริกลาบ อ๋อผม
มานี่หนูปรุงให้
น้ำลายสอเหมือนกันอ่ะแล้วก็มีบริการปิดอย่างนี้
ปิดด้วยค่ะ
ถือกลับไป
มีผักด้วยมีผักด้วย
ช้อนมี อืมหยิบผักไปได้
อ่าแล้ว
เรียบร้อย
ช้อนใส่ผักเอง
อ่าหยิบช้อนหยิบผักเอาเอง นี่ครับ อืม นี่ช้อนอยู่นี่น้ำปลาอะไรจะอะไรก็หยิบเอานะฮะ เครื่องปรุง เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับทุกอย่างอยู่บนโต๊ะ พี่โดอาบน้ำแต่งตัวรอ พี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ฮะเรา ชิมนี่ลาบลาบของซ้อ เดี๋ยวมาเตรียมชิมกันครับมาทานเรียบร้อยหวัดดี เอฟ ซี ยัง
สวัสดีค่ะ
อื ม
สวัสดีค่ะ
อืม อ่า
ได้แต่เอเชฟ
ชิมลาบหมูกินลาบหมูร้านเฮียเออร์นะอันนี้เอาลองตักให้พี่โดชิมสิ
ลาบหมู เดี๋ยวชิมลาบ
พี่โดชิมลาบหมูสิ อืม
ไปด้วย
อืม ชิมลาบหมู
ลองชิมลาบหมูสิลูก
ผักก็อยู่นี่นะนี่ผักผักเนี่ยฟรีนะคุณ เป็นไง อืมโดโดกินไก่เลยกินไก่ของร้านเฮียเออร์ก็มีไก่ทอดนะฮะ ไก่ทอดด้วยตักทีละน้อยๆพอแล้วพอแล้วน้ำจิ้มนิดเดียว ฝึกอย่ากินน้ำจิ้มเยอะ
เออ
คุณแล้วก็เนี่ยผักเครื่องเคียงมีน้ำพริกกะปิอะไรต่างๆนี่ก็ของของเฮียเออร์นะ
อ๋อ
อืม แล้วลาบหมูเป็นไงชิมไปแล้วเป็นไง
แซ่บนัวเลย
อืม ใช้ได้ไหมคนอีสาน ชิมชิมลองเบิ่ง
ใช้ได้
ใช้ได้อร่อย พี่โรกินไก่ ผมจะชิมบ้างครับ คุณตั๊กก็อร่อยอย่างเดียวนะฮะ ผมชิมผมต้องเอาหอมให้มีหอม หอมแดงติดมาด้วย หมู เขามีบางวันก็ลาบไก่ลาบหมูนะฮะ ทำสลับสับเปลี่ยนกันไป โอ้ คลุกข้าววันนี้เรากินข้าวกล้องนะครับเพื่อนๆ นี่เลย รสชาติโอเคเลย จัดจ้าน นี่ผักแถมนะ มากับน้ำพริก อืม ถ้ากินที่ร้านเขาเนี่ย น้ำพริกฟรีนะครับ แล้วกลับบ้านก็ สั่งกลับบ้านได้ อีกคำ เพราะว่าทำรสจัดดีนะ เหมาะกับกินกับข้าวอ่ะ เพราะว่าร้านเฮียเออร์เขา ทำราดข้าว อืม อืม อร่อยแตงกวาหน่อย อืม อร่อย นะครับเพื่อน คุณตั๊กถูกใจเลย
รสจัดมากเลย
อย่ากินเยอะนะเผ็ดหน่อย
อืม
พี่โดก็อร่อยกับไก่ร้านเฮียเออครับ อืม งั้นก็ ลาบหมูนะลาบหมูร้านเฮียเออก็คงเท่านี้นะครับอร่อย บนโต๊ะนี่ก็ของร้านเฮียเออทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองดูดูคลิป
อร่อยมาก
ที่ผมไปเห็นสูตรของร้านเฮียเออมาแล้วนะครับ ลองแนะนำให้ไปชิมดู งั้นก็เดี๋ยวผมพาโดโด้ไปหาหมอครับเดี๋ยวเราทานต่อให้อร่อยแล้วก็รีบไปพบหมอ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับพี่โดสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ โยสวัสดีครับกัน อ่าสวัสดีครับจ้ะ
เออสวัสดีครับ
แต่งตัวหล่อมาเลยวันนี้
สวัสดีค่ะเอฟ
อ่าฮะ
ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
อืม
ค่ะคุณตั๊กก็ จะมานำเสนอเสื้อช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะเขาเลือกเที่ยวกินตามสบายใส่สบายนะคะ
อืม
เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองนะคะ ก็สามารถสั่งจองได้ในคลิปด้านล่างเลยนะคะพี่โด
มา
แล้วก็ใส่สบายๆนะคะเมื่อตอนนี้อากาศก็เริ่มร้อนนะคะ
มานะ
ผ้าในบางใส่สบายนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่สนใจนะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ในคลิปด้านล่างค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ไป เร็ว